อย่าถ่ายเลยนะ ท่านหนูน้องป๊อกพร่ำแพร่มเพื่ออะไร เวลาก็กินข้าวกินปลาก่อน เสือก็ไปอาบน้ำปล่อยให้ป๊อกบ้าขึ้นพูดอยู่คนเดียวทนไม่ไหวแล้วนะ แดกหาเรื่องมาก กินข้าวปลา กลัวมันอดตายหรือไง ปลาไม่ต้องให้มันกินข้าว อยากจะอ้วก น่ารำคาญ ไม่ต้องกินเถอะ ปัญหาเยอะเรื่องเยอะ ชอดหมา หนูเจ็บ หนูปวดท้องเมน ตอแหล สำออยมากเกินไป สบายมากเกินไปใช่ไหม ถ้าหนูป๊อกจามบ่อยโดนตบ อีกข้างหนึ่งยืนซื่อเบอร์ทำไมบอกให้ไปทำหน้าที่ ไม่ใช่มากินนอนง่อยซุกหัวนอนไปเท้า น่ารังเกียจนิสัยงี่เง่า โง่ฉลาดเยบันนอกควาย ยิ่งโตพัฒนาดีขึ้น แกสิเลี้ยงเปลือกข้าวสุกสมองไม่มี อยากค้างเงียบปาก เก่งมากใช่ไหม ถ้าเหยียบมือ โอ๊ย หนูเจ็บมือ นางคนใช้ เอาขังในห้องไม่ต้องออกมานะ ช่วยด้วย ต้องเอาหน้ากระทืบอาพูดแล้วเตือนแล้วไม่